อ่าถ้าจากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรน้ำกรกฎมีนพิจิกนะลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะนี่ก็ครบสิบสองราศีนะเด่นๆมีเป็นวันพฤหัสนะ Wheel of Fortune Moon นะราศี ราศีมีนนะแล้วก็ราศีสิงห์เอ่อ Strength นะจากหน้าไพ่นะ เพจอ่ะ Ace of Swords นะหนึ่งดาบนะเหมือน นะตอนนี้นะเขาอยากจะออกตัวนะหรืออยากจะประกาศหรืออยากจะพูดอะไรบางอย่างกับคุณหรือแต่ตอนนี้นะเหมือนเขาตัดสินใจนะว่าเขาต้องทำบางอย่างแล้วนะตัดสินใจว่าจะตัดตัดได้ไหมนะหรือว่าจะต้องทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้นหรือเปล่านะเก้าไม้นะแต่คนนี้ยังติดมีอีโก้อยู่นะเก้าไม้เก้าดาบนะเก้าไม้นี่คือนะเป็นคนโลกส่วนตัวสูงมีอีโก้ด้วยนะแล้วก็เนี่ยยังถือตัวเองเป็นใหญ่ยังยึดมั่นถือมั่นตัวเองอยู่นะเนี่ยเก้าไม้เก้าดาบเก้าถ้วยโอ้นะคนนี้นะก็เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้แล้วก็โสดด้วยนะบางครั้งก็รู้สึกว่าอยู่คนเดียวก็มีความสุขนะแล้วก็ชอบให้แบบมีคนมาให้ความสนใจนะคือเก้าถ้วยเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าเป็นที่ต้องการของตลาดนะคนเข้าหาเยอะนะมีเสน่ห์นะแล้วก็เป็นคนติดที่จะเจ้าชู้ด้วยนะเขาก็มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองนะแต่เก้าไม้เนี่ยก็เป็นคนที่เจ้ายศเจ้าอย่างมีอีโก้นะไม่ยอมด้วยนะแต่หนึ่งดาบนะแล้วก็เหมือนอยากจะตัดสินใจชัดเจนหรือกำลังคิดว่าเอ๊จะตัดได้ไหมนะตัดคุณได้เปล่าก็ไม่รู้นะแต่พอมาดูนะมีไพ่ Strength นะเป็นคู่ที่มีความแตกต่างอายุเชื้อชาติศาสนานะอาจจะเป็นต่างชาติได้นะเพราะว่า มี Strength นะก็อันนี้นะเหมือนเขารู้นะว่าเขาต้องยอมคุณนะถ้าเขาจะไปต่อกับคุณนะเป็นคู่ที่ไปด้วยกันแล้วเหนื่อยนะแต่เป็นคู่อยู่นะสิบดาบนะอาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะสิบดาบนี่คือนะคนเก่าจบไปแล้วจบไม่ดีด้วยนะหรืออาจจะเป็นคนที่มีประเด็นหรือตอนนี้รู้สึกทุกข์หนักอยู่เลยนะสิบไม้นะ คือมีปัญหากันอยู่นะ เก้ากับ เก้าดาบนะหนึ่งมาลบกับสิบนะได้เก้าดาบความหมายเดียวกับใบนี้นะเก้าดาบนะเขากำลังนึกถึงปัญหาแล้วก็คิดมากจนนอนไม่หลับนะจริงๆอยากติดต่ออยากพูดคุยนะ Page of Wands นะก็ยังรู้สึกอยู่นะยังอยากจะคุยอยู่นะแต่มันมีความไม่ชัดเจนขมุกขมัวอยู่นะ The Moon นะหรือความที่เขายังไม่สามารถชัดเจนกับคุณได้ก็ได้นะหรือปัญหาที่มีอยู่ยังเคลียร์ไม่ได้นะแต่รอวันที่จะได้คืนดีนะคิดอยากที่จะมาเคลียร์คืนดีอยู่นะมีเกณฑ์อยู่นะเพราะว่าสามถ้วยนี่ อาจจะมีข่าวดีหรือมีบุคคลที่สามมาทำให้คุณกลับมาพูดคุยหรือกลับมาดีกันได้นะ อ่ามี Wheel of Fortune ด้วยนะเป็น โชคชะตานะหรือเป็นไพ่คู่กรรมด้วยก็ได้นะ Wheel of Fortune คือจังหวะโชคชะตาจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะจากสิบดาบถ้ามาเจอ Wheel of Fortune นะ แล้ว Judgment นะเหมือนมันสรุปออกมาได้นะว่าปลายทางเนี่ยมีสามถ้วยคือถ้าแย่อยู่มันจะดีขึ้นนะพอเจอ Wheel of Fortune มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงดีขึ้นแล้วปลายทาง สามถ้วยนะแสดงว่าเดี๋ยว อ่าจะมีข่าวดีหรือว่าได้พูดคุยกันนะ เก้าถ้วยนะกับ สามนะ ความหมายโดยในก็คือเป็นคนเก่านั่นเองนะหกถ้วยนะ ก็เดี๋ยวมีการวนกลับมาแน่นอนนะ ส่วนคิงเหรียญนะคนนี้นิ่งนะใช้สมองมากกว่าใจให้เป็นสายเปย์ก็จริงนะ แต่ว่าจริงๆตอนนี้นะเขานิ่งก็จริงแต่ว่าคิดแล้วก็คิดมากนะ เป็นคนคิดมากนะ กังวลอยู่นะ ก็เรียกว่าเออทั้งคิดมากแล้วก็ยังอีโก้อยู่นะ ก็เลย นะ คิดหนักเลยนะ คิดจนปวดหัวนะสิบไม้นะ คือตัวเองเนี่ยไม่ไหวแล้วนะ แต่ก็ยัง จองหองอยู่นะ ก็ยังไม่ยอมนะ แต่ว่าจริงๆแล้วรู้สึกแย่แล้วนะ ก็คิดถึงอยู่นะมากเลยนะ เป็น The Moon นะ ก็เป็นกรรมได้นะ ไพ่นี้นอกจากโชคชะตาคือไพ่เวรกรรมด้วยก็ได้นะ แล้วมี Strength ก็คือเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วค่อนข้างเหนื่อยนะ แต่ว่าก็มีเกณฑ์จะได้กลับมาคืนดีนะ เพราะว่ามันมี Wheel of Fortune นะ มันจะจากสิบดาบมันจะดีขึ้นนะ ทีนี้เมื่อกี้สับไพ่แล้วนะ ว่า พี่ปินแนะนำว่ายังไงนะ balance นะ เอ่อเขาบอกว่า there needs to be a healthy balance นะ of physical, emotional and spiritual intimacy for a relationship to be sustainable นะ ก็ balance นะ ให้คุณนะทำอะไรให้มัน นะสมดุลนะ เขาบอกว่ามันจำเป็นนะที่จะ ให้อารมณ์นะ แล้วก็การแสดงออกนะในความสัมพันธ์นี้นะ ให้มันเป็นพวก healthy นะ ไม่ toxic นะ ให้มัน อยู่ในทางที่ดีนะ แล้วก็สุขภาพจิตดีนะ and spiritual intimacy นะ ความใกล้ชิดนะ ของความสัมพันธ์นี้ทางจิตวิญญาณนะมันยังคงอยู่นะคุณเขายังมีความรู้สึกต่อกันอยู่นะ เพียงแต่ว่าไอ้การแสดงออกอะไรเงี้ยมันดูไม่ balance นะ เพราะว่าฝั่งเขาอาจจะเยอะไปหน่อยนะ unrequited feeling นะ ก็คือ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ให้ไม่เท่ากันนะรักไม่เท่ากันนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรักมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะ มันก็เลย เป็นอะไรที่ไม่เท่าเทียมกันนะ There is not enough love to keep this relationship going in a healthy way นะนั่นเองนะ จะดูแล้วเหมือนกับเขานะจะ toxic มากกว่านะหรืออาจจะสลับพลังงานได้นะ ถ้าไม่ใช่เขาก็คือคุณนะ เพราะมัน เป็นนะสองด้านนะ Deepening นะ ก็เขาบอกว่า a relationship will finally deepen in the next few months. You have been waiting for this นะเขาบอกจะมีความผูกพันลึกซึ้งสนิทกันมากขึ้นนะ ภายในอีกสองสามเดือนข้างหน้านะอาจจะดีขึ้นนะ ให้คอยนะ แล้วก็มามี different path นะ เส้นทางที่แตกต่างกันนะเขาบอกว่า you are not on the same page with the person you have in mind นะ The direction you want to move into are different นะ ก็ คนนี้อาจจะมีเส้นทางที่แตกต่างจากคุณนะ เขาบอกว่าคุณไม่ได้อยู่ใน เรียกว่า feel เดียวกับเขานะ กับคนนี้นะ ซึ่งที่อยู่ในใจคุณนะ เส้นทางเนี่ยที่คุณต้องการเนี่ย บางทีมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการ move ย้ายนะ move on อะไรก็ได้นะ ก็ลองดูแล้วคือมันจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะลงเอยซะทีเดียวนะ มันแค่ว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะ มีสามถ้วย แต่ว่าคนนี้นะเยอะอยู่นะ เพราะฉะนั้น ก็อาจจะยังไม่ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ engagement นะ Your love life is soon ascending to a higher level of commitment นะก็ใบนี้หมายถึงการหมั้นนะ ถ้ายังไม่ได้หมั้นก็คือมันจะมีความผูกพันหรืออะไรที่ต้อง commitment ที่มัน higher level นะ สูงขึ้นสนิทกันขึ้น หรือมีอะไรที่มันผูกพันกันมากขึ้นนะ หรืออาจจะยังต้องเกี่ยวข้องกันนะ engagement ไม่ได้หมายถึงหมั้นเสมอไปนะ อาจจะหมายถึงการที่ผูกมัด หรือมีอะไรที่ต้องเกี่ยวข้องอีกนะในสุดท้ายบอกว่า free yourself นะเขาบอก you don't need to be in control of everything for uh, a love relationship to be successful นะเขาบอกให้ปลดปล่อยตัวเองไปนะ คุณไม่จำเป็นต้องเอ่อให้ทุกอย่างควบคุมนะในความสัมพันธ์ความรักนะ มันถึงจะประสบความสำเร็จนะ ก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะ รวมๆก็เป็นประมาณนี้